อืมพี่น้อง ผักลืมผัว ยายก่อนสิกินให้เบิ่งเด้อมันสิแซ่บ ยายก่อนบอกแล้วว่ามันแซ่บผักอันนี้ อ่ะว่า มา อืม รสชาติแซ่บเนาะ อืม อืมทำไมไงพวกเขาจะมาเก็บเอา แซ่บคักค่ะพี่น้อง อืม รสใช่ไหม <laughs> แล้วก่อน <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บอืม อืมค่ะ รสชาติแซ่บค่ะให้ก่อนกินเมื่อแล้วผักอันนี้ ผักลืมผัวค่ะ ปลูกไว้ได้ค่ะจังค่อยมีนี่ รสชาติแซ่บแซ่บพี่น้อง ฝาดฝาดหวานหวาน บ่เชิงฝาดนะคะ ออกจะออกหวานหวานมากกว่าเนาะ รสชาติอร่อยใช้ได้เลยทีเดียวเนาะ ตัวนี้ค่ะ นี่ ผักลืมผัว เนาะยอดนี่ก็งาม ยอดนี่เนาะ นี่ก็ได้ผักลืมผัวได้นี่ได้อ พี่น้อง นอผักสมกำลังเกิดค่ะ ขึ้นมาเป็นตะงามค่ะผมตะรอยใหญ่ๆเพื่อนนะพี่น้อง อืม นี่ค่ะ นอผักสมนะคะ อันนี้ผักบุ้งที่ก็จะเอิ้นผักบุ้งนะพี่น้อง มันสิสมมากเลยนะคะสมอร่อยนะคะเนี่ย โอ้ยอย่างสวยเลยเห็นไหม ธรรมชาติเกิดขึ้นมาเยอะมากพี่น้องเอ๋ย หน่อผักส้มค่ะ พี่น้อง ต้นระบาบอมนะคะ ระบาบอมในสวนที่ก่อน กำลังเกิดอย่างอุ่นหนาฝาครั่งเลยพี่น้อง อืมกำลังเกิดขึ้นมาอย่างงามเลยค่ะโอ้ย หน่อใหญ่ๆ นะคะ มันสิงามขนาดได้ค่ะมันเป็นจังซี่ ระบาบอมระบาบอม ต้นสมค่ะแซ่บอันนี้นะ ปลูกไว้แต่กิน เพื่อนๆยายกรพามารู้จักสลัดป่าอีกตัวหนึ่งค่ะ นะคะ เนี่ย นี่เห็นไหมคะ พี่น้องสลัด รสชาติเหมือนสลัดเลยค่ะกินก็กินสลัดเลยอันนี้คือสลัดเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมดูใบเขา รสชาติขมนิดๆนะคะอร่อยมากเลยเพื่อนๆนี่ นี่นี่ค่ะ โอ้โห มันเกิดขึ้นกับไอ้ต้นเจ๊กฮวยต้นนี้อย่างสวยเลย ไหนคนถอนให้ดู อืม นี่ค่ะเพื่อนๆอย่างสวยเลยค่ะอือหือ เนี่ย โอ้โหเสียดายจังมันอยู่ข้างถนนถ้ามันอยู่ในป่ายายกรเอานะเนี่ยอร่อยมากเลยเพื่อนๆเนี่ย อ่าเห็นไหม สลัดรสชาติเหมือนสลัดกินเหมือนสลัดทุกอย่างเลยอันนี้สลัดจริงๆนะคะนี่สลัดป่า พี่น้องแซ่บตัวนี้แซ่บ พี่น้องผักตัวนี้แซ่บแซ่บเด้อค่ะ เห็นใบมันบ่ค่ะ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ แซ่บนะคะ คันเห็นเก็บเอาโลดเด้อค่ะไปใส่อ่อมใส่ใส่อ่อมหรือไปกินสดๆก็ได้จ้ะ นะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้จ้ะ นี่ค่ะตัวนี้ก็แซ่บค่ะ นะกินได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะสลัดปลานะคะสลัด มันสิมีอย่างนะคะ เดี๋ยวก่อนสิเด็ดให้เบิ่งเด้อที่มีอย่างคือสลัดกินก็คือสลัดจ้ะ เห็นบ่ค่ะ แซ่บค่ะตัวนี้ก็แซ่บใส่ได้เลยนะจ๊ะ เนี่ยสลัดปลาจ้ะนี่ชัวร์เลย ผักตัวนี้ ที่ยี่ก่อนว่าผักซี่น่ะผักซี่รอบน่ะพี่น้อง บ่มีรสชาติหอมอีหยังดอกแต่แต่ว่ากินแซ่บอยู่เอาไปใส่อ่อม เหมาะสำหรับใส่อ่อมเด้อค่ะผักผักตัวนี้เด้อ นะคะมันเกิดอยู่ในป่า เหมาะสำหรับเอาไปใส่อ่อมนะพี่น้องนะ ใส่อ่อมแซ่บอยู่จ้ะนี่ เดี๋ยวก่อนเอาไปอ่อมแล้วแซ่บอยู่จ้ะ เนี่ย ตัวนี้ตัวเยก่อนมากนะ เยก่อนเอาไปปลูกไว้สวนนะตัวนี้ มันงามพี่น้องมันอยู่หมองงามเลยเยก่อนสิเก็บเอามื้อนี้ นี่นะคะก็กินได้อีกเอาเลยพี่น้องเลย ส่วนตัวนี้ยายก่อนบ่ทราบพี่น้องมันคือหยังอ่ะ ผักซี่ผักซี่พี่น้อง นั่นนะ พี่น้องผักอันนี้ขึ้นมางามแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อเก็บแล้วจ้า <coughs> โอ้ยพ่อเก็บแล้วค่ะนี่ เนี่ยอ่อนๆหลายคือหยังนี่พี่น้อง อืม น่ะ แต่ว่าอันก้านบ่ใหญ่ปานใด พี่น้องเอ้ยพ่อเก็บเอาแล้วค่ะนี่พ่อเก็บไปผัดน้ำมันหอยแล้วผักอันนี้นะ งามไหมพี่น้องนี่ไหม นะ อยู่สะอาดพร้อมนี่มันมาอยู่ไกลๆหนทางพี่น้องพี่น้อง นะ มาอยู่นู่นของมัน โอ้ยงามงาม อืม อืม พี่น้อง โอ้เก็บไปผัดน้ำมันหอยพี่น้องเอ้ยนี่นะ เห็นบ่มันแสบแต่เด้อตัวนี้เก็บไปผัดน้ำมันหอยเด้อจ้า ยายยายกรพามาดูผักตัวใหม่ค่ะเพื่อนๆนี่ผักตัวใหม่นะคะ นี่ค่ะ นี่ใบอย่างนี้รสชาติอร่อยมากนะเพื่อนๆนี่ นี่ อือหือโชคดีนะที่เจอเขาเนี่ยเนี่ยผักตัวเนี้ย ใบจะอันนี้มันถ้ากระงอกมามันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยอร่อยมากเลยนะคะนี่ ต้องเก็บแล้วนะ